นะคะอ้าวเราจะไปจนถึงสี่แยกนะคะอ่า วันนี้เราทำได้ทำถึงนะคะ คุณแม่เล็กนะคะคุณแม่เล็กสุภัตตานะคะคุณครูนะคะโรงเรียนสูงวัยนะคะ ดูแลทีมงานนะคะกำกับนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟ้อนรำเป็นฟ้อนอะไรคะ ผู้สัญญา
อันนี้บ้านใหม่ใช่ไหมครับ
บ้านใหม่ค่ะอ่าเสียดายเราไม่มีเนาะไม่มีข้อมูล
อ่าข้อมูลของขบวนฟ้อนลำ
นะคะ แต่
เป็นเป็นขบวนเสริงบั้งไฟเสริงฟ้อนฟ้อน
ใช่ค่ะ
ฟ้อนเสริงบั้งไฟ
ทำได้ทำถึงนะคะแต่งกายด้วยเสื้อสีส้มนะคะผ้าสิ้นซึ่งมี เชิงนะคะเชิงผ้าสิ้นก็เป็นสีส้มนะคะสวยสดงดงามผ้าขาวม้าก็จะเป็นผ้าสบายนะคะ นางรำยิ้มแย้มแจ่มใสทุกแม่ทุกผู้ทุกนามนะคะ เราจะรำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ท่านคณะกรรมการได้เห็นนะ ไปจนถึงวัดเลยนะคะ ตอนนี้คณะกรรมการทำงานอย่างหนักมากเลยค่ะ ยาวไปนะคะยาวไปค่ะ
ครับเป็นขบวนเสริงของ นะครับชุมชนบ้านใหม่นะครับการแสดงชุดเสริงบั้งไฟ
เยอะ วันนี้มาอบอุ่นกันแล้วค่ะ
เออ
เยอะย้อนไปค่ะจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ
ขบวนเดินเลยนะครับขบวนเดินเลยนะครับเราไม่หยุดครับ
เราจะไม่หยุดเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้ โอ้โอ้ฮะโอ้
ไปต่อได้ไหมเนี่ย
เออ คู่สกประชาสัมพันธ์ในมวยถือคู่ขนาดเลยปีนี้
วันนี้เรามวยถูกคู่
มวยถูกคู่นะครับฝากประชาสัมพันธ์ชายหญิงปีนี้มวยถูกคู่
เออ อยากเป็นสาวนะคะอยากไปรำกับเขาเหมือนกันนะคะแต่
อ่า
ร่างกายไม่อำนวยนะคะ โอ้โอ้ อาจจะเป็นนะคะ